เทศ หมาเล่นบอลนำ
แล้วก็งับถือขา
<laughs> เอาเล่นบอลนำหมาเด้อ เออ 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 แย่งกันแล้ว <laughs> เอาแย่งแล้วแย่งหมาแล้วแย่งหมาได้บ่เอา เตะวะ เตะเตะ <laughs> เอาเตะแล้วเออหมาหูจักเล่นนำเนาะ
อันหมาผู้ใดนี่
หมาอั่น หมานี่แหละวะ โอ้มันหูจักเล่นนำเว้ย โอ้หมาหูจักเล่นนำ มาเล่นนำหมาแล้ว <laughs> หมาแกล้ง <laughs> หมา หมาแกล้งเนาะ บ่มีหมู่เล่นแล้วตัวนี้เนาะ ฮะนาดา มุกดามีหมู่เล่นแล้วมีหมา เออ มันคือเล่นนำเป็น เออ เออ เออเอาไปเล่นให้หมาเล่นไปเอาเร็วเร็วเร็ว เตะให้มันเด้อ เออเออ เออ เออมันเล่นเป็นอะ